สวัสดีครับพบกับผมห้องการทดลองและวันนี้เราอยู่กับปูดิบ EP ในเกม One Punch Man The Strongest ครับผม และวันนี้ก็เป็นวันดีวันปีใหม่ ปีใหม่ยังไงครับพี่ ก็ปีใหม่ในโลกของ One Punch Man ยังไงล่ะฮ่า
Okay.
เนื่องจากฉลองครบรอบ1 ปีนะครับก็เลยมีกิจกรรมใหม่ให้เรามาทำก็จะเป็นตรงนี้นะผมตรงที่หมายเลข1และเขียนว่าปาร์ตี้นะครับ กดเข้าไปเลย ซึ่งผมก็มาพร้อมกับเพื่อนๆนะครับเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยนะผม อะไรวะ มันทักนะตอนนี้ เกมปาร์ตี้วะให้เราเข้าไปที่เกมปาร์ตี้นะครับโอ้โหก็จะมีแบบนี้นะฮะให้เราไปสู้กับ พวกนี้เหรอไหนลองไปสู้สักหน่อยดีกว่านะครับ จังหวะแบบนี้ครับผม เรามาสู้กับบิสคลิงเทพมรณะทุย คนละเกมจังหวะแบบนี้ครับผมจังหวะ แล้วตอนนี้ครับผมต่อยเข้าไปหนึ่งทีแล้วชนะครับผมแม่เมื่อกี้มีคนโทรมานะครับผมแม่ต้องตัดภาพไปเลยครับผมและเราชนะเราก็ได้ไข่ดาวมานะครับผมผลไม้และ ครีมนะครับก็เอามาทำเค้กหรือเปล่าเอามาทำเค้กฉลองครบรอบ1 ปีหรือเปล่าแหมมุกนี้แน่ๆเลยครับผมแต่เราสู้ไปเรื่อยๆเลยครับก็จะได้ของขวัญนะครับแต่ว่านี้ขอพักก่อน แม่บอกให้พักก่อนยังละอ่อนนะครับ แล้วเราก็สามารถพูดคุยกับพวกนี้ได้นะฮะไม่รู้ว่าเขาจะคุยอะไรกับเรา ในมันม่วงนะเข้าร่วมปาร์ตี้เหรอตอนนี้ฉันยุ่งมากคุณช่วยเลยฉันหน่อยได้ไหม ลองผ่านด่านฝึกนี้ดูโอเค แล้วไงต่อ ผ่านด่านฝึก โอเคครับตอนนี้เรากำลังจะผ่านด่านฝึกของมันม่วงนะครับผม โอเค ก็คือการทำภารกิจทั่วไปนะฮะ การทำภารกิจทั่วไปของ กิจวัตรประจำวันของเรานั่นเองนะครับผม โดย ภารกิจของมันม่วงคือการดวลกับไอ้ฝึกพิเศษนะครับผม ไปหนึ่งทีแล้วจะหมายต่อเข้าไปหนึ่งทีครับผมแล้วมันถึงจริงๆแต่ว่าเรา skip ครับผมกู skip ช็อตนี้นะแม่จังหวะธรรมชาติจะจัดแล้วเราได้ยุงไปหนึ่งตัวโอ้โหไม่ได้นะครับแม่จังหวะแบบนี้ฮะจังหวะธรรมชาตินะครับ เข้าไปหนึ่งทีแล้วจังหวะธรรมชาติอีกแล้วโอเค แล้วจังหวะแบบนี้ครับผมแล้วเราขอไปเลยจูยมพริบตาเข้าไปหนึ่งทีแล้วเสียไปหนึ่งทีครับผมและวันนี้ผม skip เป็นที่เรียบร้อยชนะผมแม่แล้วตอนนี้เราได้ชิ้นส่วนคือชิ้นส่วนจะเป็น มึงบ้าบันนี้เฮียโอเคครับตอนนี้เราผ่านเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม แล้วไงต่อผ่านแล้วอะวัคซีนแมนผมผ่านแล้วโอเควัคซีนแมนบอกให้ไปผ่านด่านฝึกพิเศษนะครับแล้วเราผ่านได้ตัวปาร์ตี้ไปหนึ่งทีนะครับผมแล้วคุยได้อีกเหรอ ตอนนี้คือเคสที่2ครับลองทำเคสฉลองครบ ระลึกครบรอบสองครั้งอ๋อ รับไปรับไปไหน ตามนะครับผม กำลังทำอยู่ทำอ่ะ ต้องมีวัสดุสี่อย่างอ่ะ วาง อะไรวะนี่ไงนี่ไง ชิบหายแล้วโอ้ว่างอันนึงอ่ะทำบ่ได้ทำบ่ได้ครับ ต้องไปหาเพิ่มงั้นเราไปคุยกับปู่ซิลเวอร์แฟงก่อนนะครับ เขาเริ่มปาร์ตี้เหรอตอนนี้ฉันวุ่นมากอีกแล้วเหรอโอเค รับภารกิจปะ หมายสู่ดิ อะไรวะ งง อ้าว วอตอะไรครับ แล้วเราคนที่จะทำกิจกรรมนะครับคือเราต้องคุยกับมันม่วงนะฮะพอเราคุยกับมันม่วงเสร็จแล้วเราก็ไป ผ่านด่านพิเศษนะครับ เดี๋ยวนะ แล้วเราก็ไปผ่านด่านพิเศษเสร็จแล้วเราก็กลับมานะเราอย่าเพิ่งไปสู้อีกรอบแล้วเราก็ค่อยมาคุยกับไอ้ซิลเวอร์เฟงนี่ก่อนแล้วก็ค่อยไปผ่านด่านพิเศษนะครับผม มันถึงจะได้นะครับเพราะตอนนี้ผมใช้ไปหมดแล้วนะครับ3 อัน ผมต้องซื้อตัวเพิ่ม โอ้โห เอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรแหม เพราะอย่างนั้นถ้าคุณไม่ทำอย่างที่ผมบอกคือคุณต้องซื้อตั๋วเพิ่มนะครับชิบหาย ชิบหายค่ะจังหวะแบบนี้ครับผมป้าไปหนึ่งทีแล้วจังหวะธรรมชาติครับผมชนะเป็นที่เรียบร้อยครับมา โอ้ ของดีแล้วมาให้ ชิ้นส่วน ผมด้วยโอ้ เสร็จแล้ว ขอบคุณที่มาช่วยขอบคุณ ทำตัวกูหายเอ้ย เฮ้ยมีแม็กสายฟ้าด้วย อะไรวะ ผมรับไปแล้วอะ สำเร็จเคสอ๋อโอเค อันนี้ต้องรอสำเร็จเคสนะครับผมรออีกประมาณ6 นาที3 นาที2 นาทีนะครับ โอเค งั้นคุยกับลูกพี่เราก่อนเคสที่2รับไป ซื้อไอเทมในซูเปอร์มาร์เก็ต1 อันละ ตังเราเยอะฮะซื้อไป ไม่เหรียญทองเราเยอะอยู่แล้ว เรียบร้อย ก็ทำไปเรื่อยๆนะ ทำเอานะครับผมเพื่อรับของโอ้ย ด่านที่3นะครับอ๋อ ผ่านดันเจี้ยนหลัก5 ครั้ง ตอนนี้ยังไม่มีพลังงานนะใช้เป็นบนแล้ว โอเคก็ง่ายๆนะครับผมสำหรับภารกิจที่ทางเกมเขาทำให้นะคือมันไม่ยากเลย ก็เหมือนภารกิจทั่วไปนะครับเราก็มารับได้นะครับผมสำหรับกิจกรรมครบรอบ1 ปีนะครับ แล้วมันจะมีท้าสู้สุดขีดนะครับผมเราลองเข้าไปดูไหมฮะ ป้าบเข้าไปฮะ มา วันนี้เรามาเรียนรู้พร้อมกันนะครับผม อ๋อก็ให้เราไปสู้กับพวกบอสนะฮะผมเราต้องสู้กับราชาใต้ดินก่อนเหรอมา จังหวะแบบนี้ครับผมจังหวะธรรมชาตินะฮะ เราเป็นทีมตีบอสไหมเราเป็นทีมตีบอสดีกว่าวะ นี่ละ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมจังหวะแบบนี้ครับมาเข้าไปหนึ่งทีครับผมแล้วกดเพิ่มเลยครับ ยังไงต่อ รอไอ้ปลาไหลไอ้จุดนี้ครับผมลมหายใจกดปล่อยเข้าไปหนึ่งทีติดพิษหนึ่งตัว boost damage อยู่ที่ 10% นะครับจะมีลูกดาบอยู่บนหัวนะครับผมลูกดาบสีเขียวนะครับแล้วตื้อไปหนึ่งทีล้านโอ้โหไก่ช่วยกันนะครับผมแล้วจังหวะไม่ได้คิวบิดพัฒนากูขอโทษ ผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยนะครับโอ้โห ลืมผมลืม สู้ได้5 turn นะครับผมจังหวะแบบนี้ครับจังหวะธรรมชาติแล้วครับผมแล้วยังไงต่อ ครับสิโตปิดคิงปล่อยเข้าไปนะครับผมเนื่องจากว่ามีไล่ตีจากไอ้ skill passive นะครับแล้วโอ้โหตอนนี้ครับฟ้าไปแล้วเราจะรอดหรือเปล่านะครับแม่แต่ไม่เป็นไรเรามีเลือด2หลอดนะฮะแล้วไงต่อปล่อยพิษเข้าไปหนึ่งที ไม่ต้องปล่อยแล้วจริงๆจริงไม่ต้องปล่อยก็ได้นะแต่ไม่เป็นไรครับผมแล้ว passive ไล่ตีจากของน้องยุงนะครับ หลังจากที่อยู่ที่ turn ที่2นะครับก็จะทำการไล่ตีนะครับแล้วจู่โจมปีบตาเข้าไปหนึ่งทีแล้วเสื้อไปหนึ่งที1,200,000นะฮะจังหวะแบบนี้แล้วตีธรรมดาไปก่อนนะครับสำหรับเกียวโลของเรายังไงต่อเกียวโลตีธรรมดาแล้วยุงไล่ตีแล้วยุงไล่ตีอีกรอบนะผมโอ้โหสวยงามตาล้ำปะเหลือคน8-4นะฮะแม่แล้วบิดคิงเราก็ไล่โจมตีอีกรอบนะฮะผมแล้วจังหวะแบบนี้คำนักกบาลจุ่มจำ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 ฉึกฉักฉึกฉักปูนปูนโอ้โหอะไรกันครับเนี่ยแล้วจังหวะนี้ผมขอ skip หนึ่งทีแล้วจังหวะธรรมชาติครับผม โอเค หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน10 ล้าน โอ้โหเราได้20 ล้านนะครับผม29 ล้านนะฮะ แม่ยังไก่กาอะไรเล่อยู่เลย โอ้คนอื่นเขาได้เป็นร้อยล้านพันล้าน โอ้อะไรกันครับเนี่ย อันดับผมอยู่ที่อันดับที่12นะครับตีได้37เอ้าเมื่อกี้29อยู่ไม่ใช่เหรออะไรวะงงมาก ตีได้ 37% นะครับผมอ๋อ คือเรารับภารกิจจากพวกนี้นะครับผมโกริบัสมันม่วงซิลเวอร์แฟงเพื่อเอาตั๋วไปสู้กับบอสนะฮะตอนนี้ผมมีอยู่5ตัวใช้ไปแล้ว1ตัวนะโอเค ก็ได้อยู่แหละแล้วกล่องสมบัติคืออะไรโอ้โหนี่คืออะไรเนี่ย อ๋อกลุ่มสุ่มรับเค้ก1 ปีเหรียญนี้1 ปีนะครับผมน่าจะไปแลกอะไรสักอย่างแล้วได้เงิน เหรียญทองนะครับจังหวัดธรรมชาตินะฮะอ๋อ ไปต่อครับผมสำหรับไอ้เคสประจำปาร์ตี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นพวกมันม่วงโกริบัสที่เรารับมานะผมถ้าเราทำครบก็จะได้รับของรางวัลนะฮะตอนนี้ผมทำของวัคซีนแมนได้อยู่ที่2/7โกริบัสอยู่ที่3/7นะครับผมถ้าผมทำครบ7ก็จะได้รับของรางวัลตามนี้โอเค แล้วนะครับเราก็จะมาดูตรงนี้ครับ อะไรอ่ะแลกปาร์ตี้นะครับปั๊บกดเข้าไปโอ้โหนี่เองนะผมตั๋วดำ2ใบโอ้โห ซื้อเลยไหม ไหนลองซื้อ1ใบครับ มาซื้อไป1ใบแล้วผมขาดอีกแค่1ใบเท่านั้นนะฮะในคลังอันนี้ก็สำคัญนะครับโอเคแล้วก็ยังมีชิ้นส่วนต่างๆมากมาย ให้เราเลือกซื้อซัดสรรกันไปนะครับ สิ่งที่น่าซื้อที่สุดก็จะเป็นตั๋วดำกับตั๋วอัญเชิญพิเศษเฉพาะนะครับทุย1 2 3 4โอเค ทำ อันอย่างวะ เห็นไหมครับเราต้องวางให้ได้ หมดไอ้20 ชิ้นนะครับผมโอเค ถ้าผม เอ้ยทำได้เว้ยทำได้เว้ยแล้วเจ้าไหนครับผมต้องมีทั้งหมด20 ชิ้นนะครับแล้วตอนนี้ผมได้ความคืบหน้าอยู่ที่ 3.3 ว่ะ ผมอยากรู้ว่าของนี้นี่คืออะไรโอ้โห ของดีแล้วผมก็จะมีตัวตาระดับ S กับอัพดาว การ์ดอัพดาวชิ้นส่วนของฮีโร่และปีศาจกรอบรูปและอื่นๆอีกมากมายนะครับผมโอ้ ของดี ก็ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมครบรอบ1 ปีของ One Punch Man The Strongest นะครับผม แต่ยังไม่เปิดนะครับเพราะว่าเขามีกิจกรรม เอาตัวละครจากตู้ตั๋วดำมาสุ่มใหม่อีกครั้งนะครับผมนี่ฮะก็จะมีตัวละคร4ตัวก็จะเป็น King Metal Knight Silver Fang และ Boros นะครับผมนี่ครับเข้าไปที่ตัวสุ่มนะครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 14 มิถุนายน 2564 นี้เท่านั้นนะครับผมแต่ว่าสำหรับผมขอเก็บตั๋วดำไว้ก่อนดีกว่านะครับ แม่ยังไม่พร้อมที่จะเสี่ยง แล้วตรงนี้มันมีเพิ่มขึ้นมานะครับฉลองครบรอบ1 ปี ตรงนี้ครับเขาจะไลฟ์สดทาง Facebook นะครับ1 ทุ่มนะครับผมเพื่อที่จะได้รับของรางวัลอะไรสักอย่างนะครับใครก็ที่ไม่อยากพลาดก็ไปติดตามไปดูได้นะครับผม สำหรับคนที่อยากได้ตั๋วดำเพิ่มนะครับก็เข้ามาตรงนี้ครับน้องๆ ส่งรางวัลนะครับ นี่ครับซื้อไปเลยครับตั๋วดำทั้งหมด5ใบนะครับผม ซื้อได้2รอบนะครับ เราซื้อสูงสุดไปเลยไหม ผมซื้อสูงสุดไปเลยอ่ะ นี่ครับตอนนี้เราตั๋วดำอยู่ที่10ใบเพิ่มมานะครับผมโอ้แต่มันต้องติดไลฟ์ แล้วครับ supply 2อันนี้4นะครับผม ตอนนี้หายไปแล้วครับนี่สามารถซื้อได้นะครับผม อันนี้น่าจะมาเฉพาะช่วงนี้นะครับใครที่อยากซื้อก็รีบซื้อเลยนะครับผมใครไม่มีตั๋วดำนะครับ10ใบเพิ่มนะครับซื้อ10ใบเพิ่มได้เลยนะครับผมเพียงแค่ 2,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับคุ้มนะฮะ และวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูจนถึงตอนนี้นะครับผมสำหรับกิจกรรมใหม่ของ One Punch Man เอาจริงๆนะผมสารภาพเลยตอนแรกผมคิดว่า ตัวละครพวกนี้ มันมาสุ่มในตู้ตัวแดง ผมก็เลยตื่นเต้นดีใจรวบรวมตั๋วแดงทั้งหมด100ใบเพื่อจะมาสุ่ม แต่พอดูดีๆแล้ว มันใช้ตั๋วดำนี่หว่า ผมว่าแล้วเกมนี้ไม่มีเกลือมันเป็นไปบ่ได้ ไอ้เกลือ